สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk ในคลิปนี้และแอดนำเสนอเป็น มิตซูบิชิมิราจนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ เอกสารมีให้ครบ พร้อมโอนได้เลยนะคะ ภาษี 67 ค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ ช่วงล่างเงียบๆ หน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชน น็อตไม่ขยับค่ะ ภายในสะอาด แอร์เย็น มีปุ่มสตาร์ท กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ มองข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้ค่ะ สีสันรอบคันยังสวยดูดีค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมขับแบบนี้นะคะ ราคา 129,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ สามารถเจรจาต่อรองกันได้นิดหน่อยค่ะ เลขไมล์ 154,000 กิโลเมตร เรือนไมล์ขึ้นครบ รถสวยบอดี้เดิมๆนะคะ เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ท่านใดที่สนใจคันนี้ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ